ใช่ ผู้ติดเชื้อที่จะปรากฏเฉพาะในเมืองในวันที่ ห้า มิถุนายน แต่ปรากฏขึ้นล่วงหน้า เช้านี้ หลังอาหารเช้าฉันขับรถตรงไปที่แล็กซิกซิตี้ ซื้อเครื่องกำเนิดไฟฟ้าเรียบร้อยแล้ว จากนั้นก็ถึงเวลาซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้า ฉันไปดูตู้เย็นก่อน หลังจากพิจารณาอย่างถี่ถ้วนแล้ว สั่งตู้แช่แข็งขนาดเล็กไปเจ็ดตู้นะคะ ตู้แช่แข็งนี้ใช้พลังงานต่ำ ในแง่ของการผลิตไฟฟ้าของเครื่องกำเนิดไฟฟ้าพลังน้ำ ก็เพียงพอแล้วที่จะขับอีก สองสาม คัน จากนั้นฉันก็ไปที่บริเวณเครื่องใช้ในบ้านขนาดเล็กข้างๆ เลือกเครื่องใช้ขนาดเล็กทุกชนิด ซื้อมาสามตัวละ ในกรณีที่ไม่สามารถซ่อมแซมได้หลังจากเกิดความเสียหาย รายการทั้งหมดข้างต้นให้พ่อค้าส่งไปยังที่อยู่คลังสินค้า จากนั้นฉันก็ไปที่พื้นที่คอมพิวเตอร์อีกครั้ง เลือกแล็ปท็อประดับ high-end สองเครื่อง ให้พ่อค้านำเกมแบบ stand-alone กระแสหลักออกสู่ตลาด ติดตั้งมาหมดแล้ว คิดถึงการอยู่คนเดียวในถ้ำในอนาคต มีเกมมากมายที่สามารถใช้เวลามาก ในที่สุดฉันก็ซื้อโดรนถ่ายภาพทางอากาศอีก สองสาม ตัว สามารถบินออกไปข้างนอกได้ตลอดเวลาเพื่อสังเกตสถานการณ์ภายนอก จนถึงตอนนี้การจัดซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้าได้เสร็จสิ้นลงโดยพื้นฐานแล้ว แต่ในขณะที่ฉันกำลังเตรียมที่จะกลับมาพร้อมๆกับบางสิ่งบางอย่าง แต่มีเสียงกรีดอยู่ข้าง